สวัสดีครับ กลับมาใน showcase อีกครั้งนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สาม แล้วนะครับ โดย deck นี้ ยังอยู่กับสีแดงเนาะ deck ที่แล้วเป็น Overlord ใช่ไหมครับ กับก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเนอร์วาน่า วันนี้ครับตัวสุดท้ายของ Dragon Empire กับ ยูจีนครับ ยูจีน ก็เป็น unit ที่ค่อนข้างชีวิตระทม นะครับ ต่ำตม เพราะว่านอกจากยิงบอร์ดเขาได้แล้วเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรแล้วอืมมันมันจริงอยู่ครับที่ เฮ้ย แต่ว่ามันยิงได้เลยนะเว้ย แล้วมันก็เรียกพวกได้นะเว้ย ตามจำนวนช่องว่างของ rear guard คู่แข่งอ่ะ มันเรียกพวกมาได้เต็มสนามเลยนะอะไรอย่างนั้น อืม ใช่ครับ แต่ว่า มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น เมื่อเทียบกันแล้วผมยังรู้สึกว่า เนวาน่าหรือ deck อื่นๆในแบบว่า เอส ดี ยังเก่งกว่าเลย ไปเล่นโซก้ายังยังรู้สึกสนุกกว่าเล่น deck เนี้ย เออ เว้นแต่ว่าใครจะชอบแบบ สไตล์ deck ยิงอ่ะ ใครชอบสไตล์ deck ทำลายบอร์ดคู่แข่งอ่ะ อืม ถึงจะเล่น deck เนี้ย นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นแบบว่า เอ่อ สายยิงแต่ก่อนมัน deck อะไรบ้างนะ แบบ เน้นยิงเฉยๆนะ ไม่ใช่บายแบบพวกนารุคามินะครับ คือมันแค่แค่ retire เฉยๆ ลง drop นะครับ ถ้าเขาชุบได้เขาก็ชุบกลับมาเล่นเหมือนเดิม นะฮะ skill มันไม่ได้มีอะไรมากมายให้น่าตื่นเต้น นะฮะ เออ แล้วก็ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมรู้สึกว่ามันจะลุกได้ด้วยนะ เออ แต่แต่ลุกได้นี่ไม่รู้ยังไงเหมือนกัน นะครับจำไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่สนใจ deck นี้เลย ไม่เคยเล่นเลย นะครับ เคยแต่เจอ คนอื่นเล่น deck นี้ ในเกมนะครับ อืม แค่นั้นเอง นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดู skill ของยูจีนคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะครับ เอาเริ่มจาก ride line ก่อนเลย ride line ก็ เอ่อสองทับหนึ่งนะครับ soul charge หนึ่งใบ แค่นั้นไม่มีอะไร แล้วก็เอ่อเกรดสองก็จะเป็น เมื่อยูจีน ride ทับครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เอา drop หนึ่งใบเข้า soul ก็คือมาช่วยเติม soul ให้ยูจีนนั้น skill หลักของยูจีนก็มี สอง อันนะครับ อันแรกก็คือ Active Vanguard นะครับหนึ่งครั้งหนึ่ง turn rest rear guard ของเรา สอง ใบ อะไรก็ได้นะครับ จากนั้นเลือก rear guard ของคู่แข่ง หนึ่งใบ retire นะครับ จากนั้น unit นี้ได้รับ power บวก หมื่น ใช้ได้แค่ หนึ่ง ครั้งนะ ต่อหนึ่ง turn อืมผมถึงบอกว่าแม่งเฉยๆมาก เพราะว่าแม่งยิงเขาได้ใบเดียว แล้วเราต้องแลกกับการ rest rear guard เราสองใบเนี่ย มันค่อนข้างน้อยอ่ะผมยังรู้สึกว่าแบบว่า ถ้าเกิดว่า skill เนี้ยใช้ได้เรื่อยๆอ่ะ อืม แค่เรายังมี cost ให้ rest rear guard อยู่อ่ะ อันนั้นผมยังรู้สึกว่ายังเก่งเก่งขึ้นอ่ะ มันจะเก่งขึ้นอ่ะ เออ แล้วก็อีก skill หนึ่งครับ Active Vanguard หนึ่งครั้งหนึ่ง turn ถ้าเกิดว่า rear guard ของคู่แข่งถูก retire ใน turn นี้นะครับ soul blast ห้าใบ ดูการ์ดตามจำนวน เอ่อช่องที่ว่างอยู่ของคู่แข่งพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าคู่แข่งมีช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ห้าใบ ก็ดูห้านะครับมีสี่ก็ดูสี่มีสามก็ดูสาม นะครับเท่านั้นเองแค่นี้ไม่มีอะไรแล้วก็สามารถเลือก call ลง rear ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ call เนี่ยที่เหลือจะเอาเข้า soul นะครับอืมก็แลกกันอะถ้าสมมุติว่าสูงสุดมันคือห้าใบใช่ไหมครับห้าใบเราเลือก call กี่ใบก็ได้จากห้าใบที่เราดู สมมุติว่าเรา call แค่ใบเดียวอีกสี่ใบมันก็จะเข้า soul นะครับประมาณนั้น อืม ไม่มีอะไรเลยส่วน deck ส่วนอันที่เหลือก็เป็นตัวช่วยยิงครับไดโนเสาร์ตัวนี้ก็ เอ่อเอามาช่วยยิง อันนี้ก็ปั๊มคีให้ได้ นะครับอันนี้ก็ เอามา เป็น shield นะครับสำหรับ intercept สำหรับป้องกันอันนี้ก็เอาไว้ข้ามเส้นนะครับเมื่อเห็น rear ถูกยิงสองใบ บวก ห้าพัน นะครับ ส่วนอันนี้ก็เอาไว้เติม soul กับเอาไว้บวกพลังนะครับมัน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 ปั๊มพลังได้เพราะว่ามันบอกว่าเห็น retire นะครับ counter blast หนึ่ง เลือกแสดงผลหนึ่งอย่าง ตามข้างล่างนี้นะครับบวกหมื่นกับนำ unit นี้เข้า soul แล้วก็ยิงเกรดสองหรือสูงกว่าของคู่แข่งใบหนึ่ง นะครับอืมกับอีกตัวนี้ก็ช่วยเอาเข้า soul เหมือนกันครับเมื่อเห็น เห็น rear guard คู่แข่งโดนยิงใน main นะครับ retire unit นี้ดู top deck หนึ่งใบแล้วก็เลือก call ลง rear ได้ครับถ้าเกิดไม่ call ก็เอาเข้า soul ประมาณนั้น คร่าวๆ
どのデッキを使うんだ？
โอเค อ่ะเดี๋ยวไป
どのファイターを
ลองอันนี้ไปเจอกัน deck board เยอะๆเนี่ยอย่าง deck อ่า ชื่ออะไรนะแมกโนเลียนะครับ โอ้ลืมเปิดเสียงเพลง
ファイトしよう。
ไม่เป็นไรใส่เอาทีหลังก็ได้ นะ คืออย่างที่บอกว่า deck มันไม่มีอะไรเลยนอกจากยิงอะครับเออเพราะงั้นคนที่ชอบเล่น deck ยูจีนก็คงจะเป็นคนที่ชอบการ retire rear guard คู่แข่ง เท่านั้นอะที่ผมนึกออกนะเพราะว่านั่นแหละ <laughs> นอกจากว่าจะยิงเขาได้แล้ว มันค่อนข้างทำอะไรได้น้อยอะโอ้โหเราจะเปลี่ยนมือทำไมเนี่ย นะฮะ turn แรกก็พยายามหาตัวที่มันจะยิงบอร์ดเขาได้มา เล่นนะ แต่ว่าช่วง turn หนึ่ง turn สองอะไม่มีอะไรเลย นะครับ ช่วง turn หนึ่ง turn สองนี่ก็คือค่อนข้างที่จะ
俺のターン。ドロー。
อันนี้นะครับขออนุญาตเปิดเอฟเฟกต์ด้วยเลยแล้วกัน อ่ะ ride ครับเกรดหนึ่ง อันนี้เก็บไว้ใช้ได้ นะครับก็ทิ้งเกรดสองไป
ライド。
ไม่มีอะไร นะครับ เริ่มหลังจั่วหนึ่ง
スキル発動。
แงบ ตัว <laughs> กูจะทิ้งแบบนี้ ก็ตีเลย
ヴァンガード
จริงๆเลือกได้นะ ผมมองว่าเลือกได้นะว่าถ้าสมมุติว่าเราเห็นแล้วว่าคู่แข่งยิงเราไม่ได้นะครับเราลงไปตีเลยแห่ต้นเกมได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่แห่เนี่ย
チェックザドライ。
<laughs> deck มันก็ไม่ไม่มีอะไรแล้วอะ deck มาสาม wave โง่ๆนะครับ ก็ตีไปไม่มีอะไร
ターン
ผ่าน ได้มาแค่สาม wave อ่ะ
私のターン。
อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแบบพูดอะไรเกี่ยวกับ deck นี้ให้มันเยอะแยะนะครับ เพราะว่า deck แม่งไม่มีอะไรจริงๆ ล่าสุดนะครับ ล่าสุด อันนี้พูดถึงอัปเดต Vanguard ญี่ปุ่นหน่อยแล้วกัน ล่าสุดนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าบาโลอ่ะ บารอนอ่ะ มันได้รับร่างอัปเกรดแล้วใช่ไหมครับ เอ่อ ล่าสุดยูจีนก็เหมือนกับจะได้รับเหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่เห็น skill นะ
ノーガード。
นะตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่เห็น skill นะครับ ต้องรอ
Check the damage。
จำไม่ได้แล้วว่าวันไหน แต่ภายในเดือนนี้เนี่ยนะครับ จะได้เห็นยูจีนตัวใหม่นะครับ ซึ่งผมก็แอบคิดว่ามัน มัน มันก็คงจะไม่ได้เก่งเกินหน้าเกินตาจนแม่งขึ้นมาเทียบ meta ปัจจุบันได้ เพราะว่า meta ปัจจุบันนี้แบบว่า
ノーガード。
meta เน้น wave อะครับ <laughs> wave มันเยอะมาก
ドライ
ไม่ว่าจะเป็นโชโจโดจิ ไม่ว่าจะเป็นไอ้วากาอย่างเงี้ย วากานี่ก็ โอ้โห deck เร็วอะ มือเยอะ หรือแบบว่า defensive เยอะๆ ก็จะเป็นอิมพาริโอใช่ไหม
オーバートリガー。
อะไรอย่างนั้นอะ deck สมัยนี้ผมก็เลยรู้สึกว่ายูจีนมันก็ ก็คงจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก ต่อให้มัน
パワー。
ต่อให้มันจะมีตัวใหม่ อืม นะครับ ก็คงจะเล่นง่ายขึ้นแหละ ในความคิดนะ ยูจีนตัวใหม่มันก็เล่นง่ายขึ้น แต่ว่าก็คงจะไม่ได้เก่งเกินหน้าเกินตา
俺の
meta ปัจจุบันมากขนาดนั้นนะครับ อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ทิ้งไป
ライト。
ride ครับ สองทับหนึ่งครับ soul charge หนึ่งใบ
スキル発動。
เงียบ โอเค เนี่ย ชอบนะครับ ยูจีนเป็นหนึ่ง deck ที่ชอบเวลาที่เห็นคู่แข่งลง rear มาเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันยิงได้ ยิงได้แบบว่าค่อนข้างง่ายแหละ อันนี้เราแห่เลยก็ได้เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับ
ヴァンガードにアタック。
อีกฝั่งไม่มียิง เออ ไม่มียิงอยู่แล้วนะ เพราะงั้นก็ไม่ต้องกลัว
インターセプト。
อะไรเท่าไหร่ ลงไปตีเลย แห่เน้นแบบแห่ต้นเกมแล้วช่วง late game จะได้แบบว่าตีกดดันเขานะครับขอมือ
ヴァンガード。
ถ้าเกิดเขาเขาเหยียบเส้นห้าแดมแล้ว แต่แม่งเสร็จหมดเลยว่ะไอ้สัตว์ <laughs>
インターセプト。
โอเค โอเค <laughs> อืม มันตีครับ
ヴァンガードにアタック。
แค่นี้แหละ deck มันอ่ะ ผมไม่รู้ว่าว่าจะอวย deck นี้ยังไง เพราะว่าส่วนตัวผมไม่ได้ไม่ได้รู้สึกชอบ deck นี้ขนาดนั้นนะครับ อ๋อ แล้วก็ skill ครับ เอ่อ เมื่อโจมตี ถ้าเกิดว่าคู่แข่งนะครับ มี rear guard สองใบหรือต่ำกว่านะครับ counter blast หนึ่ง soul charge บวกห้าพันได้ ก็กดไปเลย deck มันไม่เปลือง blast เยอะนะครับ Vanguard ตัวหลักที่เป็นยูจีนเนี่ย ก็ไม่ได้ใช้ counter blast เลยนะครับ เพราะงั้น เหลือๆ อืม บอกเลย counter blast แบบเหลือเฟือ เหลือกินเหลือใช้
Check the ドライブ。
นะครับ ก็ยังบอดอยู่ ไม่มีอะไร แต่กูได้โอเวอร์ออกมาต้นเกมก็ ก็ควรที่จะไม่มีอะไรปะ
まだよ。ダメージチェック。
อืม ก็จริง
ドロートリガー。
อีกฝั่งเป็นแมกโนเลียด้วยแหละนะครับ มือเขาก็จะน้อยๆหน่อยเพราะว่าเขาต้องใช้บอร์ดเยอะนะครับ ยูจีนเนี่ยก็จะชนะพวกที่ชอบเติมบอร์ดนั่นแหละ deck ไหนที่มีบอร์ดเยอะๆนะครับ ยูจีนชอบ เพราะว่ามันยิงได้รัวๆ แต่ว่ามันก็ไม่เก่งอยู่ดี ก็นั่นแหละนะ deck นี้แม่งไม่มีอะไร มันไม่เก่งในความรู้สึกของผม ใครที่มองว่ามันเก่งก็ก็แล้วแต่ แต่ผมมองว่ามันไม่เก่ง เพราะว่ามัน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 ไม่มีอะไรเลยอ่ะอ๋อกดผิด ไม่ป้องกันครับ
ノーガード。ドライブチェック。
โอ้ ฟอนต์เหรอเนี่ย ก็ยังไม่มีอะไร ฝ่ายตรงข้ามขึ้นเกรดสามก่อน ซึ่งก็จะตีได้สี่ wave
ドライブチェック。
นะครับ ขอแค่ไม่มีคีย์มาก็พอแล้วนะออก front แล้วก็เกรดสามค่อนข้างสบายนะ ผมคิดว่า turn หน้ามือกับสนามเขาน่าจะแหก ยิง กูโดนยิงด้วยว่ะ
Check the damage。
แชปก็ยังไม่มีอะไรวะเนี่ย แม่งเออไม่รู้จะพูดอะไรเกี่ยวกับ deck นี้แล้ว <laughs> เพราะมัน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 ไม่ใช่ deck ใน จะว่าไงเดียวมันไม่ใช่ deck ที่ผมชอบมากขนาดนั้น
ノーガード。
มันเป็นหนึ่ง deck ที่ผมเฉยๆกับ concept การเล่นมันมาก แล้วก็อย่างที่บอกไปไตรปกนะครับ ก็คือของ sup มันอะของ sup มันเอาไปเล่นกับตัวอื่นเก่งกว่าครับ อย่างมันจะมี sup ใบหนึ่งที่บอกว่า เอ่อ อะไรวะ ตลอด turn นั้นอะ Vanguard จะได้รับเทคก็คือเมื่อเห็นแวนเมื่อเห็น rear คู่แข่งโดนยิงนะครับจั่วหนึ่งใบ เอาไปเล่นกับการดิว่าเก่งกว่า ไม่มีอะไรเลย ของ sup อื่นๆแม่งก็แบบ ไปเล่นกับ Overlord อะไรเงี้ย <laughs> แล้วบอกว่ามันไม่มีอะไรอะ deck มันไม่มีอะไรไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้วอะ <laughs> เนี่ยมันไม่มีอะไรไม่รู้จะขายอะไรเกี่ยวกับ deck เนี้ยจริง
ガードにアタック。
แต่เอาเป็นเฮ้ยไปเล่นแมกโนเลียดีกว่า ดูสินั่น แม่งขึ้นเกรดสาม turn แรกแม่งตีมาสามหมื่นกูถามจริง
トリガー。
จะบ้า
パワー。
ดีนะได้ดอมา โอ้ได้ persona ด้วยไม่ต้องหา persona แล้ว turn หน้าก็จะยิงเขาได้สองตัวสามตัว
俺のターン。
ドロー。
โอ้โห ไอ้เหี้ยหน้าเหมือน แม่เจ้า เอ่อ เอ่อ ทีนี้แล้วกัน ไม่น่าได้ใช้ละ น่าจะใช้แค่ อ่ะ ก็ skill ครับ
キル発動。
จั่ว แล้วก็เอาการ์ดจาก drop หนึ่งใบเข้า soul โอ้โห แม่งออกมาครบเลยนี่หว่า ไอ้เชี่ยมึงออกมาครบเลยเหรอเพื่อน เราก็เอานี่ไปครับ แล้วก็คราวนี้เงียบ แล้วก็ใช้ skill แวนครับ skill แรก ก็คือ rest rear guard สองใบครับ
キル発動。
rest ตัวหลังไปนะ เพราะว่าไอตัวเกรดหนึ่งตัวหลังเนี่ยมันจะเอ่อมันจะต้องถูก retire นะครับ อืม rest rear แถวหลัง
パワープラス。
ยิงเขาหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ skill สองตัวหลังนี่กดไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายเพราะว่ามันเปิดหาใหม่ได้จาก skill ของ Vanguard นะครับ retire เมื่อเห็นการยิงครับ retire ตัวเองดู top จะ call ไหม ไม่ call เอาเข้า soul ยังก่อน ใช้ไปเดียวพอ skill ครับไดโนเสาร์ soul blast หนึ่งครับ rest ตัวเอง retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบเยง แถวหน้าไป เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตยังก่อน ลงตัวนี้ไปเพื่อความชัวร์ว่ามันจะได้ใช้ skill นะครับ ใช่ไหมอ๋อ skill มันก็ยังกดติดอยู่ดี โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ ใช้อีกตัวนึงครับไดโนเสาร์ rest ตัวเอง soul blast หนึ่งยิง ครับ ตรงนี้ถ้ายิงอีกตัวหนึ่งได้ก็ยิงไปเลยนะ แต่รู้สึกว่าผมจะทำได้แค่นี้ว่ะ อ่ะ skill ไปครับ ดู top deck ปั๊บ แม่เจ้า กูถามจริงเหรอเพื่อน เอาจะ soul ไป โอ้อ่ะ skill ครับ soul blast ห้าใบเงียบ ดูสี่นะครับ ดูดิอะดู top deck ตามจำนวนช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ของคู่แข่ง กูได้ดูสี่ใบ สามใบแม่งเป็น trigger ขอบคุณมาก มึงเข้า soul ให้หมดเลยนะไอ้สัตว์ มึงเข้าไปอยู่ใน soul ให้หมดเลย อ่ะ ใช้ skill ตัวหลังครับ เกรดหนึ่งจากชุดศูนย์สอง counter blast หนึ่งครับ เลือกความสามารถหนึ่งอย่าง บวกหมื่นไป
パワープラス。
คู่แข่งมือน้อยนะครับ มันกดได้เรื่อยๆนะไอเทคตัวเนี้ยตราบใดที่เรายังมี counter blast อยู่
発動。
counter blast อีกหนึ่งครับบวกอีกหมื่นนึง
パワープラス。
เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการการ์ดจากใน soul แล้วมั้งใช่ไหมเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะอีก skill หนึ่งมันลาก soul มา call ป่ะแล้วมันเดี๋ยวนี้เข้า soul เลือกการ์ด rear guard คู่แข่งอ๋อ retire ไม่เอานะครับ เราจะบวกหมื่นไป
スキル発動。
อืมบวกหมื่น
パワープラス。
ปาวาพลัสดูเกียรติหนึ่งไม่กี่สามพันห้าแล้วก็เข้า battle นะครับ เด็กไดโนเสาร์สองตัวก็จะทำงาน เมื่อเข้า battle phase ครับ ถ้า Vanguard ชื่อยูจีน stand ปะอ๋อไม่ใช่ ถ้าเกิด rear guard คู่แข่งมีต่ำกว่าของฝั่งเราครับ stand ตัวเอง
スキル発動。
อืมเมื่อเริ่ม battle phase ถ้าเกิดว่า rear guard ของคู่แข่งมีหนึ่งใบหรือต่ำกว่านะครับ stand บวกห้าพัน van เปิดครับ
ヴァンガードにアタック。
deck นี้ต้อง van เปิดก่อนเท่านั้น
Check the drive。ヒールトリ
โอเค นั่นโอเคเฮ้ยกูเครียดว่ะอ่ะเหี่ยวครับ หลังข้างนี้เงียบ
パワープラス。
อาบาพระสุขี้หน่อยขี้หน่อย
Check the drive。
โอเค ไม่ขี้แย่นะเนี่ย แย่นะ เอาจริงป่ะ turn หน้าเราอะ <laughs> แล้วกูเจอแมกโนเลียด้วยไงอาชีพหาย โอ้โห แล้วแม่งตกดอก โอ้ my god อย่าไปหาเล่นนะจริงจริงเออ
ヴァンガードにアタック。
ห้าพันครับขอห้าพัน
ノーガード。ダメージチェック。
แม่เจ้า แม่เจ้า กูถามจริงเฮียบอทมึงเก่งยังวะสัสเธออย่าไปหาเล่นนะยูจินเด็กแม่งสังหมามา
私のターンね。ドロー。
เมื่อแล้วดูมือเขาปีแปดใบกูถามจริงแม่ง persona ด้วย โอ้ my โอ้ร้อนเลยเนี่ยอืมเต็มบอร์ด
ヴァンガードにアタックだ。
ไม่ป้องกันเลย แม่งเอ้ย over ออกต้นเกม ดูการ์ดใบบนสุดสี่ใบเจอ trigger ไปแล้วสามใบไม่ได้ call สักตัว โอ้ my god เมื่อกี้เมงมีกระตุกอะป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 ะซาซื้อ
ドライブチェック。
แม่งก็ ความดวงกูอะเนาะ จะได้นะพอจะได้พอจะได้
負けるわけには。
แล้วเทิร์นนี้แม่งตีห้าหก
Check the damage.
wave แม่ง มือกูกูก็มีแค่หกใบ ชิว ที่ใช้กันไม่ได้ไปแล้วสองใบโอ้ สามใบด้วย ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเลยนะเว้ย ที่มันกันไม่ได้อ่ะ
ヴァンガードにアタックだ。スキル発動。
บวกห้าพัน
パワープラス。
หมับอืม แล้วก็โซชาร์จ โอ้ สาม ยี่สิบสามต้องการตรงนี้ประมาณนี้ ไปครับหมื่นห้า เราเล่นให้มันถึงที่สุดแล้วกัน ถึงแม้ว่าน่าจะแพ้แน่ๆแล้วดูทรงแล้ว อืม เหลืออีกเท่าไหร่เท่ากัน เชี่ยแล้วเลนหน้าแม่งอย่างแรงเลยสามหมื่นห้า เอาไปหมื่นห้า
ガード。
เออ intercept ถ้าคู่แข่งมี rear สองใบหรือต่ำกว่า shield บวกหมื่น ปัญญาอ่อนนะครับ การ์ดปัญญาอ่อน นี่สามหมื่น ไม่พอว่ะ ไม่พอนะไม่พอไม่พอไม่พอ รับเลย
ノーガード。
ยังไงก็ไม่พอต่อให้การ์ดข้างนี้ได้อีกข้างหนึ่งก็การ์ดไม่ได้อยู่ดี
わけには。Check the damage.
อืมไม่ตกได้ด้วย
ヴァンガードにアタックだ。
ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
ノーガード。
โนกาด
負けるわけには。
กูด่าเด็กมึงไว้เยอะ
Check the damage.
ว่าเด็กมึงแม่ง
ドロートリ
ขยะ มึงเลยแบบ ดูแล้วจั่วฮิวแล้วจั่วฮิวมึง
パワーあなたのようなファイターがいること
ไอ้เชี่ยเกมเชี่ยนี่มันอะไรวะเนี่ย
覚えてお
เอาเอาเอากูกูไม่เล่นละ
どのデッキを使うんだ。
สรุปเลยแล้วกันนะครับจากเกมที่ผ่านมาทุกคนก็น่าจะได้เห็นแล้วว่า มันเก่งแค่ไหน นะครับผมอาจจะเล่นไม่ผมอาจจะดวงไม่ดีเองก็ได้แล้วก็ไปโทษ deck นะครับแต่ว่านั่นแหละก็ก็ทำให้เห็นแล้วว่า deck มันเป็นยังไงนะครับ deck มันก็คือสาม wave retire เขาได้นะครับใครที่ชอบ deck ที่ยิง rear guard คู่แข่งเนี่ย แนะนำเลยนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่ชอบหรือมาดูคลิปนี้แล้วกลัวว่ามันจะเป็นแบบผมนะครับ soul charge ไอเปิด เปิด deck จาก skill Vanguard สี่ใบ call กี่ใบก็ได้ ถ้าเกิดไม่ call เอาเข้า soul สี่ใบที่เปิดมาเป็น trigger ไปแล้วสาม persona อีกหนึ่งนะครับ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย แล้วก็ โอ้โห turn นี้ตามเมื่อกี้นี่คู่แข่งนี่แบบว่าไดโมจัดจัดส่วนกูนี่ก็ได้ไม่ออกอะไรเลย ล่าสุด late game ได้ออกดอ จั่วได้ฮิว <laughs> นะฮะก็ก็ก็น่าจะได้เห็นถึงความเก่งกาจของพี่ยูจีนกันแล้วนะครับ เดี๋ยว โอ้นะครับ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเกี่ยวกับ deck เนี้ยเอาจริง แม่งแบบ ใครเล่นก็เล่นอ่ะ กูไม่เล่นคนหนึ่งนะครับ กูไม่เล่น ต่อให้แม่งมีจะมีร่างใหม่ออกมาแล้ว ถ้าเกิดว่ากูไปดูไอ้ list ในงานแข่งที่เขาที่เขาแข่งกันอะของของญี่ปุ่นมันจะมีมีมีเว็บเอาไว้ดู list ใช่ไหมครับว่าเอ่อในการแข่งนี้เนี่ย top top สิบ top สามสิบห้าเขาใช้ deck อะไรแข่งกันอะมันจะมี list ให้ดูอยู่นะครับ ถ้าเกิดกูไม่เห็นมึงแม้แต่ deck เดียวนะ ต่อให้มันจะเป็นร่างใหม่มาแล้วแบบกูไม่เห็นมึงอะอยู่ใน list นั้นอะอืมอย่าหวังว่ากูจะหยิบ deck มึงมาเล่นอีก แล้วก็ไม่รู้ว่าพูดได้เลยไหมผมผมขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตจริงๆว่าเชื่อผมไม่ชอบยูจีนจริงๆเว้ย
どのデッキを使うんだ。どのファイトにするんだ。どのモードで遊ぶんだ。
ไม่ชอบยูจีนนะครับเพราะฉะนั้น
どのデッキを見るんだ。
ไอ deck สังหมานี่มันต้องไปนะครับเออลบทิ้งแม่งเลยนะฮะนั่นแหละ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ
どのモードで遊ぶんだ。
ยูจีนนะครับเอ่ออย่าไปหาเล่นเลย เชื่อผมนะครับ deck แม่งไม่เก่ง deck แม่งกระจอกนะครับ แล้วก็ใน บี ที ศูนย์ สาม นะครับ ในบล็อกหน้านะ ผมผมผมถ้าจำไม่ผิด รู้สึกว่ายูจีนมันก็จะได้ของเสริมมั้งในบล็อกหน้านะ ผมบอกตรงนี้เลยนะว่า กูไม่เล่น
いらっしゃいませ。どれにします？
ผมไม่จัดยูจีนแล้วนะครับ พูดไว้เลยตรงนี้ว่า
どのパックを購入します？
กูไม่จัดยูจีนแล้วไอ้เหี้ยได้ไหมได้ของเสริมปะน่าจะได้นะ นี่ไงของเสริมนะใบนี้ปะนี่แล้วก็ใบนี้เนี่ยใบนี้จริงๆใบนี้เก่งมากเลยนะ มันบอกว่าเมื่อเห็น rear guard คู่แข่งถูก retire นะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ โคตรเก่งนะครับ แต่ถามว่าใช้กับ deck มันหรือเปล่า ไม่ไอ้เชี่ยเพราะลำพัง van แม่งแม่งยิงได้แค่ใบเดียว van แม่งยิง rear เขาได้ใบเดียวเนี่ยอย่างใบเนี้ยเมื่อ Vanguard โจมตี hit ใช่ไหม hit อะไรก็ได้ hit van hit rear นะครับ retire unit นี้แล้วจั่วหนึ่ง soul charge เอ้ย counter charge หงาย dam คืนได้ มึงเอาตัวเนี้ยไปเล่นกับ Overlord นะครับ อืม ตัวเนี้ยเล่นกับ Overlord ทั้งๆที่แบบว่า concept art แม่งแม่งยูจีนนะเนี่ย ชื่อมันก็ชื่อเดียวกับยูจีนเนี่ย Steel Bullet of Dust Storm เนี่ยอาเชียฮะ Steel Bullet เนี่ยไอพวกไอพวกยูจีนทั้งหลายแหละมันมันมันจะชื่อนี้ใช่ไหมพายุทะเลทรายส้นตีนแรงของมันอ่ะเออนะครับเอาไปเล่นกับ Overlord เก่งกว่า ไหนอีกอะอะไรอีกอะนี่เหรออันนี้จะใส่อะ auto van rear counter blast สองเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire retire ทั้งคอลัมน์ counter blast สอง retire ทั้งคอลัมน์มีตัวเนี้ยเก่งตัวนี้เก่งมากก็คือเมื่อ unit นี้โจมตี hit hit อะไรก็ได้นะ hit van hit rear ก็ได้นะครับเอ่อ retire unit นี้จั่วหนึ่งแล้วก็ยิงบอร์ดเข้าไปหนึ่งเก่งมากตัวนี้เอาไปเล่นกับ Overlord นะครับอย่าไปเล่นกับยูจีนไร้สาระ อืมการที่ขู่ขอเขาว่าถ้าเกิดกูตีฮิตเนี่ยกูได้จั่วแล้วกูได้ยิงมึงนะเนี่ยเก่งมากๆนะครับ เผลอๆไอ้เกรดสองไปได้แม่งเก่งกว่ายูจีนเก่งกว่ายูจีนเกรดสามอ่ะเออกูพูดเลย เด็กแม่งปัญญาอ่อน ใครเล่นยูจีนนี่แม่งแบบ นับถือใจจริงๆ ไม่ใช่กูเล่นแล้วแน่ๆคนหนึ่งอะนะบอกไว้ตรงนี้เลยว่ายูจีนใน patch ศูนย์สามนะครับ
どれにします？ありがとうございました。
กูไม่ทำ ไปดูช่องอื่น นะครับกูไม่เจาะลึกเจาะตื้นเจาะเคี้ยอะไรมันด้วยนะครับ
どのモードで遊ぶんだ？
ช่างหัวมันกูไม่เล่นแม่งละไอ้เชี่ยเด็กส้นตีน อ่ะ นะ ก็ประประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ
どのモードで遊ぶ？
เด็ก ในวันนี้นะครับกับสวะหมายูจีน
どのデッキ？
ก็ deck ถัดไปก็จะเป็นบลูสนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไว้มาเจอกัน ใน deck บลูสนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะพูดผิดพูดถูกพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย นะครับ สำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ